สบายดี มื้อนี้ไปเฮ็ดเวียกอยู่เขตวังเวียงเนาะ ไปเรือนใดก็เห็นแต่กระแตะไม้แล้วก็เอาอิหยังวะ เอาหนามเอาหยังใส่เนาะ อ่า ตามประเพณีความเชื่อที่อยู่ใน Facebook หั้นว่ามื้อนี้เขาสิปล่อยผี อืม เห็นเขาเจ้าเอาคาถอกคาถาแม่นหยังออกมา แล้วก็ช่วยแชร์ติดไว้ สิมีอิหยังวะ อะ อิ หยังสักอย่าง บ่จื่อเนาะ <coughs> จั่งซั้นมื้อนี้ก็เลยอยากมาบอกว่า อั่น อ่า เรามีคาถาป้องกัน มีคาถาป้องกันผีหั้นนะ อันผีร้าย ผีห่า ผีโหง ผีระบาด ผีโควอกโควิดสิบเก้า หยังสักอย่างนั่นแหละ <coughs> ในเมื่อไปอยู่แถวแถวเขตทางเหนือเนาะ คือบ้าน บ้านผาตั้ง เห็นเต็มทุกบ้านมีเบิด จั่งซั้นจึงว่าคิด คิดเป็นห่วง เป็นห่วงปวงชนลาวทั้งชาติ สิมาบอกคาถา ตั้งนะโมสามจบแล้วเว้าตามหลังเด้อ อันนี้จริงจังเด้อนี่ จริงจังเด้ อะ อิ อี กือ อี ไต อา โอ ยะ แล้วลองเว้าไวๆเบิ่ง อี กือ อี ไต โอ ยะ โอ yes มีส่ำนี้แหละคาถานะ ป้องกันดี